สวัสดีครับทุกคน วันนี้มีข่าวใหญ่ในแวดวงการเมืองมาอัปเดตกันครับ เรื่องราวเกี่ยวกับคดีของคุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ที่หลายคนจับตามองกันอยู่ ล่าสุด ท่านอิทธิพร แก้วทิพย์ อัยการสูงสุดคนใหม่ ได้ตัดสินใจเดินหน้าอุทธรณ์คดีหมิ่นพระบรมเดชานุภาพต่อคุณทักษิณแล้วนะครับ เรื่องนี้ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเลยทีเดียว เพราะก่อนหน้านี้มีข่าวว่าคณะทำงานของอัยการได้เสนอความเห็นว่าไม่ควรอุทธรณ์หลังจากที่ศาลชั้นต้นได้มีคำพิพากษายกฟ้องไป แต่ท่านอัยการสูงสุดคนปัจจุบันกลับมีความเห็นต่าง และเลือกที่จะนำคดีนี้ขึ้นสู่ศาลสูงต่อไปครับ การตัดสินใจครั้งนี้ทำให้คดีที่ดูเหมือนจะจบไปแล้ว กลับมาอยู่ในกระบวนการพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งแน่นอนว่าหลังจากนี้เราคงต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดต่อไป ว่าทิศทางของคดีจะเป็นอย่างไร จะมีประเด็นอะไรไม่เกิดขึ้นบ้าง แล้วเราจะนำมารายงานให้ทราบกันอีกครั้ง อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวสำคัญ ขอบคุณครับ